นี่ เป็นมือท้าดวลวันท้าดวลครับ วันท้าดวล
วันท้าด่วน
ครับผมขอเชิญอ่าแม่นั่งและก็ขอเชิญในเอ้ยจิตอุ้ยโฮมมาเป็นคณะกรรมการเด้อว่าผู้ใดติสนะ
เราอยู่หน้าเด้
ฮะ
เราอยู่หน้าอยู่เดี๋ยวนี้
ว้ายอ้อมอ้อมอ้อมขี่มอไซค์เป็นน้ำเล่า
เราไปทวง ต้อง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 ให้เขาไปนำ
ไปนำ
หาตัวย่างไง
ไปนำคณะกรรมการมา
นี่แหละก็เรียกว่าดังเราแยกวง
เออหาโต๊ะหาโต๊ะมาให้นั่งหาโต๊ะมาให้นั่ง
แมนแมนครับตรงนั้น
คณะกรรมการ
เออเวลาเจอไปเลือกตั้งเจ้าเห็นอยู่ป่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
อ่าเวลาเลือกตั้งมีคณะกรรมการดังโตยาวเป็นแถวเลย
นั่งโต๊ะ ของกล้องเข้าเนี่ยเอาเอาแบบรายการทีวีก็คือว่ามีเบอร์ให้เพิ่น
นั่นแหละ มีเบอร์เพิ่น
จากหนึ่งจากศูนย์ถึงไอ้เก้า
จากศูนย์ถึงเก้า
อ่าว่าหมอลำไฟไส้ให้เท่าไรก็ยกขึ้นมา
อ๋อหมายถึงว่าอันแปะอันใบอันยกขึ้นนึกเดียวกูได้สิบได้ห้าได้หกจังสิบ่
<laughs> เออหมอแม่นว่าเอาขึ้นมาสองอันเนี่ย
ขึ้นสองอัน
อืม
สาวเสียงพินจินตลาพุทธลาภนี่นะไปยกสองอันในรายการเขา
โอ้ยกยกอ่าหัวขวมนำ
ยก
<laughs> ขวม
ยกว่าถือ
ขวมหัวขวมหัว
ยกยกว่าถือ
เออ
โอ้หัวคือหยองดีแต่ไปไปขนเฟี้ยงมากัน
ป๊าดเถอะ โอ้
ไปไปขนเฟี้ยงมา
โอ้
กับอันไปล่ำ
ไปล่ำ
ไปล่ำมาหันกับอันผู้สาวอัน
บ่แม่นไปล่ำเจ้าเจ้าไปอันไปลักอันซ้อมมาเพราะว่ามื้อนี้เจ้าสิปะทะกับหมอลำไฟยิ่ง
โอ้เพิ่นมาไก่ได้สู่เพิ่นบ่ได้ดอก
โอ้
เบิ่งล่ะ
ข่าวว่าเก่งขนาดเลยขี่มอเตอร์ไซค์มากับหมอแคน
<laughs> เราเราขี่มาตั้งแต่หูบ่
ขี่ไม่ใส่
เราขี่มาตั้งแต่เขมร
หู
ตั้งแต่กัมพูชาเราขามมาปอยเปต
เออเพราะว่าเราได้ยินข่าวว่ารายการเสียงลำยามบ่ายดังมาก
เราอยากมาเยี่ยมมันรายการเฮา
ครับเพราะจะเดินทางมาฮอด
ว่าถ้าเดินทางมาฮอดนี่หมายถึงว่าเราแบบว่าจังไดล่ะแบบว่า
ก็เลย หัวฟู่มาคือกัน
<laughs> บอกว่าหนูน่ะติดตามรายการผมอ่ารายการเฮามันยิ่งตรงไปทางหุ่นเนาะ
ครับครับครับ
แล้วที่นี่นี่เพิ่นบอกว่าอยากมาเยี่ยมชมรายการ
แล้วก็มามาฮอดแล้วก็อยากมีส่วนร่วม
เราเดินทางเราเดินทางตั้งเมื่อคืนพุ่น
อืม
อืมเราเดินทางมากตั้งเมื่อคืนที่นี่เราควรต้องมาฮอดมื้อเช้า
โอ้
มาฮอดเราก็มาสวนบักนาวโลด
ครับครับ
ตอนนี้เรากำลังเก็บบักนาวอยู่
<laughs> ตกลงสิมาอันสิมาประชันกันหรือว่าสิมาร้อยเอาบักนาวเนี่ย
บอกสิมาประชันกันแต่ว่าผมบอกว่าให้เอาอันเก็บเอาโรเดอร์ของฝาก
อ๋อ อ๋อผลพลอยไหลผลพลอยไหล
ผลไว้ได้ก็เลยว่าให้เพิ่นเก็บบักนาวเก็บหยังไปนำ
เสียดายพี่ท่อนเนาะจริงๆถ้าพี่ท่อนอยู่นี่จะเอาเขาอีกเป็นฝ่ายซ้ายสองคน
ตอนพี่ทอดเราไปหัวน้ำต้นไม้ซื้อๆข้าสันผมเสียวแล้วเขาแล้ว
หมอแมนเราอยากอายแล้วว่าขอหมอลำไฟยิ่งอย่ามันมีปัญหา
อ่าน้องทศเข้ามาแล้ว
นี
สวัส่ดีครับน้องทศนะครับสวัสดีจ้า
น้องทศน้องทศเป็นกรรมการคนหนึ่งนะ
เป็นกรรมการด้วย
ว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงอ่าให้คะแนนมาเลย
นี่มีมีมีนักร้องไฟยิ่งเข้ามาแล้วนี่น้องเบนเบนเบนจพัฒน์นี่
โอ้โห เบญจพัฒน์
กับหมอลำไฟซ้ายกับมานี่นายสลาวุธ
เอาว่า เอาเป็นกรรมการอีกสองคน
อ่าก็เข้ามาเป็นเป็นแนวร่วม
ว่าวันนี้
อืม
ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงเต้นดีเต้นดีเด้อ
เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องติดตามมันรายการเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสิถึงช่วงกันท้าดวลกัน
ครับ ท้าดวล
มันมันมันจะมีช่วงท้าดวลวันนี้เพิ่มเพิ่มก็แอดเข้ามา เดี๋ยวพี่น้องสิได้เห็นนะครับอีกเล็กน้อยนะครับผมเออ
แต่ว่าอันบอกพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนเวลาเบิ่งกับว่าต้องเบิ่งอันขาเพิ่นเด้อล่ะ
เอา
<laughs>
เอาเจ้าคือวางสันบ่อยเบิ้งขาเจ้าเบิ้งอย่างเนาะ
โอ้ยก็ให้เบิ่งหน้าเบิ่งตา
สวัสดีคุณนิสาด้วยสวัสดีค่ะ
คุณนิสาอย่าลืมเป็นกรรมการด้วยอีกคนนะครับ
คุณนิสา ครับคุณนิสาเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าอ่ามันมีมันมีอย่างมวลๆอยู่เด้อ
ครับเคยเคยเคยชมการประกวดไหมเนาะ
อ่ะ
มาร่วมเป็นคณะกรรมการนำกัน
ครับผม
ระหว่างฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย
<laughs> แล้วอ่ะคุณนิสาบอกว่าไปเล่นที่ไหนคะวันที่ยี่สิบนี้ที่ลานพญาคันคากนะครับผมไปไปไปเจอกั้นที่นู่นเลยเด้อ
โอ ครับ
นะครับลานพญาคันคากจังหวัดยโสธรนะครับคุณนิสาเชิญด้วยนะครับเชิญไปพอดีมีงานถ่าย เอ็ม วี นะครับไปร่วมเข้าฉากเด้อครับ
ครับฉาบใหม่ล่าสุดคือผลงานเพลงบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟนะครับอืม
อย่าลืมไปเป็นเพื่อนคู่ใจกัน
น้องทอดเตรียมตัวหรอบ่
เตรียมตัวแล้วน้องทศกับสิไปคือกันน้องทศไปเบิ่งหมอลำไฟยิ่งเนี่ยเพิ่นมาจากปุ่นได้กัมพูชาพุ่น
<laughs> อ่าหมอลำยิ่งมาจากกัมพูชา
เพิ่นเพิ่นกาสิผุดได้เป็นคนแสดงอยู่ใน เอ็ม วี พร้อม
ครับ
นี่
ขอบคุณครับที่ติดตามครับผมคุณนิสาโอ้รอติดตามครับรอติดตามโอ้ขอบคุณมากๆแน่นอน้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้อ่าเดี๋ยวได้รับชมแน่นอน
โอ อยากได้คณะกรรมการอีกจักคนหนึ่งมีผู้ใดเข้ามาอีกบ่น้อนี่เนาะ
โอ้ยนี่เด็กคุณแม่อรพิน
คุณแม่อรพินนี่เป็นคนที่สวยสดงดงามและเป็นนักร้องเสียงดี
ครับผม อ่ารอ cover ได้เลยครับ
ครับผม
บุญบั้งไฟนะครับคุณแม่
นี่เราเราบ่พลาดเราบ่พลาด
นะครับ เราบ่พลาดนะครับ
นี่
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิคุยกันเรื่องนี่แหละครับเรื่องไอ้บุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟตอนนี้กำลังมาแรงเพราะว่าโอ้คุณนนท์
อืมครับ ครูนนท์ครับ
ซ่อมแบบดุเดือดเลยวะ
ส อ้าวอยากได้ภาพครูนนท์ซ้อมขนาดเลย
มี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 
อ่าผมผมอยากได้อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าเพิ่นเพิ่นตั้งใจเฮ็ดขนาดเลยเอ็มวี
เออเออ คู่คู่
อันนี้นะ
คู่คนนี้นะที่เต้นเต้าง่อยดังระเบิดเถิดเทิงเนาะ
ครับ แมนแมนครับผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าเพิ่นซ้อมเบิ่งเพิ่นซ้อมอยู่คำผุนเลยเด้พี่
นะ หู
อยู่อยู่คณะคำผุนร่วมมิตรเลยนะ
ปาด
แล้วทีนี้แกก็จะพาทีมงานของคณะคำผุนร่วมมิตรนี่มาร่วมถ่ายทำ
นาน
เอ็ม วี ด้วยนะวันวันที่ยี่สิบเนาะ
โอ้ ครับผม
เดี๋ยวเขาประกาศให้พี่น้องได้ทราบเลยเนาะ
ครับหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นในการถ่ายทำ
อืม
เอ็ม วี เพลงบุญบั้งไฟ
ครับผมนะฮะ
อย่าลืมกันละกันพี่น้องปองไป
อืม
ไปร่วมมวลเข่า เอ็ม วี น้ำกันด้วยครับเด้อ
ครับ
เบิ่ง
ผมโอ้มันนี่ผู้จัดการตื่นแต่เช้าแสดงว่าเตรียมตัวสิเดินทางตัวนี้
ผู้จัดการถูกหวย
ผู้จัดการถูกหวยเหรอ
สองใบเลยไม่น่าเชื่อ
ดีแล้วนะ
นั่นก็คือเป็นอ่าพี่จินตราภูลามเนี่ยพูดเรื่องคุณแม่จันนี่
อืมครับ
อย่างนั้นอย่างนี้
อืม
เพิ่นก็ได้หวยดีซื้อก็น่า
ของดีเด้
ถือปั๊บว่าจะบอกเรื่องไม่ใช่จัน
อ่าเจ็ดเจ็ด
มันถืออ่า
ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
โอ้โหคือดีแท้
เพิ่นว่าอายุคุณไม่ใช่จันว่าสันว่าหรืออีหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ
อ่าเห็นบอกผู้จัดการเป็นสิมาเลี้ยงทีมงานอยู่ตัวครับผม
โอ้โห
<laughs> ได้ยินว่าอยู่
เพิ่นเพิ่นสิเรียกมือเดินทาง
เพิ่นสิเลี้ยงมือเดินทางนะครับว่าเพิ่นถือหวย
เพิ่นว่ามือมือผลละไปพ่อกันอยู่เพิ่นก็สิกินกันแบบอุตลุดเลยว่าซั่นว่า
อ่าเดี๋ยวไปกินกันที่ไอ้ลานพญาคันคากเลยที่ยโสธร
คิดคิดอยู่หม่องหน้าพญาคันคากเลย
เพิ่นบ่ให้กินเป็นตาเกียรติ เออบ่ได้บ่ได้เฮาต้องไปรีกินอยู่น้ำเหมือนทงน้ำทางจังแม่น
คน คนคนถูกหวยนี่
ครับผม
แปลกจริงๆเนาะ
อืมแปลกครับ
ผู้จัดการนี่เพิ่นถืออยู่เรื่อยถือถือผู้ได้เลขรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามถืออยู่ตลอด
เป็นสายมูต่อเพิ่นทำบุญทำหยังเป็นเรื่องเป็นเรื่องดี
โอ้ คู่เมื่อนี่ถ้าเอ่อ F เอฟ ซี เนาะถ้าที่โทรไปจ้างจินตราผู้หลับช่วง
ครับ แม่
หาถึงหกโมงแรกนี่
แม่นครับ
อ่าบ่ต้องเด้อช่วงนั้นเป็นช่วงสวดมนต์เด้
เป็นโอ้ช่วงสวดมนต์
โอ้
เพราะว่าเพิ่นเอาเพิ่นเขาเขาอีหยังกับพิธีทางธรรมะเนาะ
เขาชาน เขาชานเขาชาน
เขาชานพิธีทางธรรมะ
เพราะเพราะคณะสวดนี่ตัวเลขมันก็สิไหลมาเลื่อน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 นี่
อืม
บางคนนี่ร่ำรวยพุ่นตัว
สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราสิคุยกันเรื่องอ่า เอ็ม วี ตัวใหม่นะครับเอา
ดีมากดีมากดีมาก
อัดแน่นเรื่อง เอ็ม วี ตัวใหม่กันแล้วกันนะครับว่านะครับในการถ่ายทำ เอ็ม วี วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
ครับเป็นมือสันวันดีพี่น้องสิได้ไปตุ่มไปห่มกันอยู่ที่จังหวัดยโสธร
นะครับ ครับผม
นั่นก็คือลานพญาคันคาก
แม่นแล้วนะครับ
จินตราพูนลาภปักหลักถ่ายทำ เอ็ม วี พร้อมด้วยทีมงานของ น้ำเพชรสตูดิโอ
ครับผม
แล้วก็แดนเซอร์นี่มาทุกสารทิศ
ใช่แล้วครับ
จากอุบลราชธานี
สู้
ทีมงานของภูมโนรมตรมใจ
ๆครับผม
คู่เกมมาบอ
มาครับ
คู่เกมกันยกกองมากไงคือกันเป็นแดนเซอร์จากเต่างอย
น่าน
พร้อมกันนั่นครูนนท์แห่ง คำผุน
สุดยอดเลยนะครับ
ยกมาเหมือนกันครับผม
แม่นแล้วครับ
ขอบพระคุณในหลายตุ่มห่มแน่นอนส่วนเต๋าบ้านหน้ายืนเกินเทินอยู่หน้าพญาคันคาก
ไปคือกันครับ
ไปบอกมูบอกพวกว่าให้มาเขาถ่ายทำกันเนาะ แล้วผู้ใดก็ไอ้ที่ว่าทีมงานที่มันมีกองเหย้านี่แหม
ทีมกองยาวครับผม
เว้ยทีมหยัง
กองแห่ครับ
กองแห่
ครับผม
ทีมกองแห่กระหลาย
ครับ
แล้วก็ใหญ่นำแล้วก็มอบแบบแตกสวดสวด
แมน
กราบขอบพระคุณหลายๆ
ครับผม
พี่น้องยกข้างในนี่มีไผแน่ตอนนี้
อ๋อมีหลายครับผม
เออเออเออ
นะครับเพิ่นเข้ามาโอ้ติดตามทางนี่ครับรายการสดๆของเฮานะครับผ่าน
นี่
ทางเพจนะครับ
โอ้
แล้วก็ทาง YouTube จินตรา Channel Official เฮานี่แหละนะครับเออแล้วก็ช่วงนี้แอดมินนะครับเพิ่นกำลังตอบแชทกันอยู่นะครับว่ามีผู้ใดเข้ามาแน่
โอ้ เห็นแต่ เห็นแต่รูปหัวใจไหลลัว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 
แม่นแล้วนะครับ
กราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้กำลังใจกับรายการเสียงลำยามบ่าย
ถูกต้องเลยนะครับผมอืม สวัสดีครับ
โอ้
อ่าคุณลำเยียงแย้มชมสวัสดีค่ะฉันมาจากโอ้ยมาจากอะไรเลยบอกครับ ทักทายนะครับ ห้องคุณจินตราครับ ขอบคุณมากๆครับ ทางเพจจินตราภูลาภนะครับเพิ่นมาตั้งแต่ทางอรัญนะครับ
โอ้คนอารัน
สปอร์ตสิเอ่ยซื้อพี่น้องนะเพิ่นมาไกลอีหลีนะครับ
โอ
เพิ่น้มาทางพุ่นละชายแดนเลยนะครับอรัญญประเทศเราเนาะ
โห ดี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 
อยู่ทางตลาดอินโดจีนพุ่นบอกเขาว่า
โอ้
ตลาดยังก่อน
ตลาด
ทางพุ่นไปทางบ้านหนองเจนไหมครับ
เออเออตลาด
ทางปอยเปตบอก
ตลาดปอยเปต
ตลาดนี่ยังก่อนตลาดอันนั้นแต่อินโดจีนบอกเขาเอิ้น
ไอ้ยังเกลือเกลือเกลือนี่นำ
อินโดจีนเนาะ อ่าตลาดลงเกลือ
โล่งเกลือ
<laughs> ลงเกลือไง
เสียป้อมนี่ไปแซ่โตอยู่โล่งเกลือนี่ล่ะ
แมนครับ
นี่
ผู้ใดอยากได้ของมาขายเพิ่นก็ว่าให้ไปโรงเกลือ
โอ้
อ่าเพิ่นว่าของถือของอย่างเนาะ
ครับ
แล้วก็ อ่าปูปลาหน้าน้ำนะครับ ผู้ใดอยากกินปลาเพิ่นว่า <laughs> ขามมาทางคุณหลายหลายเพิ่นใส่รถมาเลยเด้
ไว้ เออว่าพื้นในว่าพื้นในพี่น้องทางไอ้กัมพูชาเนาะ
<laughs> ครับผม
มือสองสามมือไอ้เดือนก่อนนี่ทีมงานไปถ่ายไปคอนเสิร์ต
อ่า แมนครับ
แถวพรมแดนพี่น้องชาวกัมพูชานี่มาทำงานอยู่เมืองไทยแหละก็ มาเศร้ากลับตอนแรง
อ่าอยู่ทาง ย่างก่อไอ้เขาไปแม่จังหวัดตราด
จังหวัดตราด
เออไปมาเร็วๆนี่เด้
ขี่ปิกอัพมาเลยเด้
แมนครับ
มาทำงานเสร็จจบจบงานปั๊บก็ข้ามเมื่อนอนอยู่พุ่น
แมนครับย่างสอบเพิ่นกับมา
<laughs> ยามมื้อเช้าก็มา
ก็ขี่รถมาเลยนะครับกับพานต่อหม้อมาก็ขี่รถมาเลยครับ
โอ้ มีรายได้ที่สวยงามว่าสันว่า
มีรายได้ที่สวยงามอ่ะ
ผมครับ
มาเลย
นั่น
เริ่มขอรักฝ่ายเดียวมาแล้ว
วู
นี่คือแผ่นเสียงสมัยอันพระเจ้า
้ พระเจ้าเก่า
<laughs> พระเจ้าพระเจ้าดึกดำบรรพ์ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
เออว่า
เอาจากแผ่นหนึ่งได้เนาะ
ดีดีดีเป็น sample sample
อ่า sample นะครับว่าแผ่นเสียงมันเป็นแบบไหน
เออ
บางคนบ่ท่านได้เคยเห็น
โอ้ถูกหลอกของโรงเรียนจากเมืองอยู่
ว่าแม่นเอามาพี่เด้อว่าแม่นเอามาพี่เด้พี่น้องครับอันนี้
<laughs> อะไรเพิ่นบอกไล่สื่อให้ฟังน้ำแน่อยู่ในแผ่นเสียงว่ามีสื่ออย่างแน่
โอ้ยมีหลายอ่ะถูกหลักของโรงเรียนชุดแรกของสาวศิลปินจินตราภูลาภเนาะ
อ่าเพลงที่หนึ่ง
อ่าเพลงที่หนึ่งก็คือถูกหลอกของโรงเรียนนะครับ
เพลงที่สอง
เดือนละครั้งก็ยังดีครับ
เพลงที่สาม
อ่าผัวขับรถเมียบดแป้งจ้า
โอ
แล้วก็ถ้ารู้จะไม่รักก็มีนะครับแล้วก็รำวงกลางบ้านไอ้นี่เพลงดังเลยนะครับสงสารน้ำตาแล้วก็สิ้นใจก่อนได้แต่งนะครับบุญมีอยู่ไหนก็มีครับพี่นะครับอืมฉันไม่มีสิทธิ์ห้าม
้ โอ้ อืม นี่ล่ะพ่อพ่อพ่อน้องบอยเป็นคนแต่งกับบุญมีอยู่ไหนนี่ล่ะ
บุญมีอยู่ไหนนี่พ่อน้องบอยสิริชัย
ครับ
อ่าสมัยน้องบอยเพิ่นยังน้อยๆอยู่
น้องบอยบอกว่าพ่อเบาสู่ฟัง
ลองอีแง่อีแง่อยู่ น้องบอยลองอีแง่อีแง่นั่นสาวเสียงพิณมาเป็นนักร้องแล้ว
<laughs> โอ
นะครับเพิ่นเขาเขามาอัดแผ่นแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งแผ่นเสียงในช่วงนี้นะครับว่า
้ นี่ ครับ
มันมีความอ่าแปลกแปลกตาพี่น้องบอจังหน่อยบอนะครับ
แปลกแปลกแปลก
อ่าสมัยก่อนก่อนยุคซีดีครับผม
โอ้
นี่คือแผ่นเสียงก่อนยุคซีดีเนาะ
โอ้
นะครับยูยูนะพี่น้องสังเกตได้ครับว่า <laughs> ยูยูด้านหน้าเนี่ยแบบนี้นะครับมันจะเป็นร่องเสียงนั่นก็คือ track เขาเรียก track เนาะ
โอ้
อ่าแต่ละร่องนี่ก็เป็นหนึ่งเพลง
ครับ
<laughs> บัดนี้นี่เวลาเอาเข็มลงกัน
<laughs> ต้องเอาลงให้ตรง
<laughs> ต้องเอาลงให้ถือเด้ การเอาลงมาถือดิมันก็สิเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเป็นเพลงอื่น
<laughs> โอ้แล้วแล้วก็เร่ง speed ให้ถึงแล้วเนี่ย
เออเลข speed ให้ถือบัดที่นี่เวลาเอาดิก็ต้องเอามือหมุนยูหมุนทั้งทีจวด <laughs> มันจะไปนะ
<laughs>
เออเวลาเออเวลาเขาเทียนทั้งทีพี่น้องนี่มันเนี่ยปึ๊บ <laughs> หมุนหมุนหมุน คือว่าเขาต้องซอยมือไปนำนะ
โอ้
อ่าอ่าเด็กน้อยรุ่นใหม่นะครับที่ที่สิบ่ฮู้หรอกครับมันคืออีหยังนะครับเวลาไปแต่ว่าสมัยก่อนนะครับ
สิบ่ฮู้ เออ
มันมีคุณค่ามากๆเลยครับ
ปฏิว่าอันที่ไอ้เต๋าถืออยู่นั่นแม่นบักเลียนล้อบ่ปฏิว่า
<laughs> ว่าแม่นเราไปติดหางสร้างเลย <laughs> ว่าแม่นนะครับนี่คือแผ่นเสียงนะครับตั้งแต่ว่าง่ายสมัยตั้งแต่ไอ้จังโก้จัดจัดรายการอยู่ของพ้นที่หนึ่งเลยเจ้ากับไอ้จังโก้สองอ่ะ
โอ้ แล้วก็ แล้วก็เต๋าบาน่านี่ก็ถือถือกระเป๋าให้
รุ่น อ่า แม่น
<laughs>
ต่อไปหน้าเป็นคนพายกระเป๋านะครับพายกระเป๋าเครื่องเสียงนี่แหละแต่มันหนักขนาดนะครับ
นี่ แล้วก็ เอฟ ซี เอายังมาฝากมาตอนเต๋าบาน่านี่เราเป็นคนหิวเอา <laughs> โอ
ขนมหลายนะครับผม
้
มวนนะครับสมัยก่อนนี่มันมวน
ครับเอาจังสิฟังเพลงจังมาพ่อกันกับท้าด่วน
อ่ะ เดี๋ยวมันช่วงสุดท้ายแล้วไอ้เดี๋ยวเฮาเฮาเฮาฝากผลงานเลยดีกว่า
อ๋อ ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดครับตอนนี้กำลัง
อืม ครับ
on air นั่นก็คือเอาน้องไว้มองใด
ครับผม
สาวเสียงพินจินตราพุลาพี่น้องมักกันคักขนาดกดไลค์กดแชร์ที่จินตรา Channel Official ด้วยครับเด้ออย่าลืมไป
ครับผมเนาะ
subscribe ตอนนี้ใกล้จะทะลุห้าล้าน sub
ห้าล้าน sub แล้วนะครับ
โอ้ย
อ่ะลืมบ่ได้เลยครับพี่น้องครับก่อนจากกันไปนะครับอ่ะพี่น้องไอ้ฝาก เอ็ม วี ตัวใหม่เลยนะครับบอกพี่น้องไหม
เอ็มวีใหม่ล่าสุดตอนนี้แต่ละคนกำลังซักเสื้อซักผ้าตัดผมเรียบร้อยผู้ลางคนก็ดัดผมเรียบร้อย
เพิ่นสิไปใส่ เพิ่นสิไปเอาบุญบ่
<laughs> เอ้าไป ไปเข่ากล้องไปเข่ากล้อง
เพิ่นสิไปเอาบุญ
แนวบอกว่าผู้ใดไปเข่ากล้องทุกคน ตอนนี้เจทั้งไอ้เต่าง่อย สองเจเฮานี่ <laughs>
เราเห็นผมไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแต่เราเห็นไปตั้งแต่นี้
ปา ด
อย่าลืม
ลดลดทุนพร้อม
ลงทุนพร้อม
โอ
อย่าลืมนะครับยี่สิบกุมภาที่จะถึงอีกมือสองมือนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องสิได้ไปมวนซื้อน้ำกันอยู่ร้านพญาคันขากเนาะ
้ ครับ โอ
อยู่จังหวัด้ยโสธรนะครับนั่นก็คือการถ่ายทำ เอ็ม วี ตัวใหม่ของสาวเสียงพิณจินตราภูลาภ
ครับ
นะครับพี่น้องครับนั่นก็เฮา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 สิเอาเอาสิเนาะไอ้เนาะก็คือเชิญชวนพี่น้องนะครับไปไปร่วมใน
เออ
เอ็ม วี ตัวนี้นะครับ
ครับผม
เป็นเป็น เอ็ม วี ที่เชิดชูประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสานเฮาก็คือเพลงบุญบั้งไฟ
โอ้
มีอย่างแน่ครับไอ้บ่แม่นสิเป็นกองยาว
กองเหย้าของพี่น้องชาวยโสธร
แล้วก็ทีมไอ้แดนเซอร์
แดนเซอร์จากอุบลราชธานี
อ่ะทีมขี่เมา
โอ้โห
อันอันนี้ยังรับสมัครอยู่รับสมัคร
จุดจุดเด่นอยู่ตรงนี้เองเพิ่นเพิ่นเอาแค่ไปว่างไว้ให้เด้อ
เรียกครับผม
ส้มเขียวส้มเขียวเมานั่งอยู่หันเลย
สุด แล้วก็ควรเราก็ตั้งอยู่หันแล้วนะครับ
โอ้โหอยู่ใต้แค่ใต้แค่
ครับ อ่าผู้ใดไปก็คือแบบเป็กได้เลย
ปื๊
แล้วก็ก้อนเขาก้อนเขา เอ็ม วี นะครับ คือเพิ่นอยากได้ feel ก็คือว่าต้องเมาซะก่อน
ให้แม่เป็นคนดูแลชุ่มเมาได้บ่แม่สิรักษาขวดเราไว้
เอาได้ได้ได้
ขอหน่อยจังโกหนึ่งครับ
เต๋าบ้านนาครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ ตาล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 าตาตาตาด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 าเทาเทาเทา
<laughs>